สวัสดีครับอยู่กับจิ๊กกะโบนะ วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลโคราชใช่ไหมครับวันนี้เรามีแข่งขาไถงาน Strider วันนี้นะคะพี่โบลงทั้งหมดนะคะสามรุ่นเลยก็คือรุ่น Racing สามขวบใช้คันนี้นะคะสิบสองนิ้วนะคะ แล้วก็ เป็นไถนะคะสิบสี่นะคะ แล้วก็ปั่นนะคะสิบสี่นี่นะคะ วันนี้เราแข่งทั้งหมดสามรอบครับ โอ้ยดูสิ แล้วก็เราทำการตรวจรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาง Strider ติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะโอเค ว้าย <laughs> พร้อมไหม สู้ไหมครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนแข่งเลยเนาะใช่ไหมครับ คัดเลือกค่ะ โบนัสอยู่ที่หนึ่งนะคะทำงานหนักหน่อย โบนัสมีสตินะพุ่งออกไปนะ โบนัสพุ่งไปโบนัสพุ่งไปเร็วเร็วโบนัสเร็วโบนัสเร็วโบนัสเข้าไป เร็วโบนัส โบนัสชิดนะลูกชิดนะลูก safe safe แล้วค่ะโบนัสเร็ว โบนัสทางตรงโบนัสทางตรงไว้อย่างเดียว
ซับซับซับ power
ไปลุกมาเร็ว โบนัสทางตรงมาเลย ทางตรงมาเลยลูก
power ขวาน power เร็วกว่านี้
เก่งมาก
หลังมารถใหญ่มารถใหญ่มารถใหญ่มา
เข้าที่หนึ่งไปแล้วค่ะ เก่งมาก รอบรองชนะเลิศค่ะ นักกีฬาหกคนค่ะ
เยี่ยมคุณพ่อแม่สอนให้ด้วยขอบคุณมากครับพร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณดูสัญญาณไฟนะ
เอาสามคนนะคะเพื่อเข้ารอบชิง
ขออนุญาตเปิดตัวทีนี้ครับ Ready
โบนัสอัดนะอัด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 ชิดอัดชิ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 ดไปเลย ไปเลยโบนัสดีมาก
ไป power
มาเร็วเร็วชิดนะ โบนัสชิดอย่างเดียว
ชิดกวยชิดกวยโบราณชิดกวย
ชิดอย่างเดียวเร็ว
เยี่ยม power
โบนัสเร็วดีมากชิดนะลูกชิดเร็วเพื่อนตามมาแล้ว
power power ได้อยู่ power power
ไปได้ลูกมาเลยดีมาก มาแล้วค่ะโบนัสมาที่หนึ่ง โบนัสรัวเข้าเส้นมาเลยเข้าเส้นมาเลยเก่งมากเก่งมาก มาแล้วค่ะเข้าที่หนึ่งเย้เก่งมาก ชิงชนะเลิศค่ะนักกีฬาทั้งหมดหกคนนะคะ ถ้วยรางวัลสามอันดับค่ะสี่ห้าหกได้เหรียญโบนัสสู้นะลูก
พร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณดูสัญญาณไฟ กติกาสำคัญนะครับ เส้นที่แบ่งไว้ห้ามล้ำมานะลูกง่ายๆออกมาตรงๆก่อนปลายเส้นปลายเส้นจะยังไงก็ได้น้องจะปาดน้องจะอะไรก็ได้ค่อยซิ่งนะลูกในเส้นรักษาไว้ห้ามล้ำเพราะมีผลต่อการแข่งขันนะครับ ทุกคนรู้กติกาดีแล้วนะพร้อมแล้ว ฟังสัญญาณและดูสัญญาณไฟปล่อยตัวครับ Ready
โบนัสโบนัสอ่านโบนัสอ่านออกไปอ่านออกไปโบนัสไปเลยโบนัสไปโบนัสขึ้นไปโบนัสขึ้นไปโบนัสขึ้นไปดีมากโบนัสเร็วโบนัสเร็ว โบนัสเร็ว โบนัสเร็วโบนัสดีมากโบนัสดีมากโบนัสเร็ว โบนัสเร็วดีมากตามมาเลยตามมาเลยเร็วโบนัสเร็วดีมาก ดีมากลูก ดีมากโบนัสเร็วโอ้ยโบนัสเร็ว โบนัสเร็วโบนัสเข้าเส้นเข้าเส้นมาโบนัสเข้าเส้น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 เร็วเร็วเร็วเก่งมาก
โบเจ๋งมากเลยเจ๋งมากเลยลงมาเด็ดเพียงไปเลย
เราที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งที่สองลูกในรอบนี้
ไถสิบสี่เอ็กซ์ค่ะ
ไปต่อ รอรอบชิงชนะเลิศเลยนะ ที่สามอีกแก้ตัวนะลูกนะเหมือนเดิมแล้วออกตัว
สามคนค่ะ สองคนไปรอบชิง
การถ่ายงานถนัดเรานะลูกสนามยาวนะสนามยาวนะ
โบนัสอย่าลูดหน้าลูดตาแล้วเตรียมพร้อม
เหมือนเดิมสนามยาวนะครับรอบนี้แล้วแก้ตัวสนามสั้นแล้วก็รอบชิงสนามยาวนะพร้อมแล้วสองคนดีที่สุดไปรอชิงชนะเลิศนะลูกพร้อมปล่อยตัวครับ Ready
ไปโบนัสไถไป โบนัสไป โบนัสชิดๆนะลูก เออเลี้ยวไม่เป็นเก็บขาไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลย
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาเก็บขามานะครับพี่นะบอลเล่นเองเล่นเอง
โบนัสเร็วโบนัสไป
หัวใจจะวาย
โบนัสดีๆนะลูก
ค่อยๆค่อยๆโอ้ย
โบนัสเร่งเร่งไปเร็วเร็วจะเข้าเส้นชัยแล้ว
มาเลยมาเลยทุกคนยังมีโอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ
โบนัสเร็วเก่งมากเก่งมาก
จริงๆมีทั้งหมดเจ็ด มาไม่ครบหนึ่งนี่ทุกคนไปรอบชิงได้เลยนะไปเข้าเส้นชัยนะ
เย้ เข้าที่หนึ่งค่ะได้ไปรอบชิงเลย รอบชิงค่ะไถสิบสี่
ลูกที่ห้า
เอ็กซ์ นะคะ
น้องมารอบแล้วครับคู่ที่หกน้องชินขอเสียงเชียร์ด้วย
เป็นกำลังใจให้โบนัสด้วยนะคะ
ว้าวว้าว
โบนัสสู้นะโบนัสสู้นะ
รักษากติกาเหมือนเดิมนะลูกงานไถงานถนัดเราอยู่แล้วรักษาเลนไว้นะห้ามเลนนะไม่ฟาวจะดีที่สุดนะลูกหนึ่งสองสามถ้วยรางวัลเหรียญรางวัลเสียมีเหรียญรางวัลด้วยนะครับ พร้อมปล่อยตัวแล้วขอเสียงเชียร์อีกทีนึง พร้อมแล้วฟังสัญญาณเป็นสัญญาณไปครับขออนุญาตเป็นตัวรอบชิงชนะเลิศ
โบนัสสู้นะโบนัสอัดออกไป โบนัสอัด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 โบนัสอัดออกไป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 โบนัสเร็วโบนัสขึ้นไป โบนัสขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปดีดีโบนัสเร็ว โบนัสเร็วเร็วโบนัสเร็วโบนัสเร็วเร็ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โบนัสเร็ว
โอ้ยสอง
โบนัสเร็วโบนัสเร็ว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  ชิดชิดชิดเร็วเร็ว
ยาวๆตอนนี้
โบนัสเร็วเร็วเร็ว
โค้งยาวจากโค้ง
โบนัสดีโบนัสดี
มาเร็วลูกเร็ว
โบนัสดีมากครับ
โบนัสทางตรงทำไงลูกทางตรงมาเร็ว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 
ทางตรงทางตรงมาเลย
โอ้โห
ทางตรงมาเลยเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่ง
เก่งมาก
โอ้โหลูกเก่งมาก
โอเคพอแล้ว วันค่ะรุ่น racing นะคะ
นะทุกคนเลยนะครับ ขอมอบรางวัลจากใจเลยนะจากใจให้ทุกคนด้วยในการแข่งขันครั้งนี้
รุ่นสามขวบค่ะ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับทุกคนทำเต็มที่แล้วนะเต็มที่แล้วนะ เยี่ยมเลย
อ๋อค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะเย
แล้วก็มีหมว้กสวยๆนะครับจาก G-Form ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีของขวัญพิเศษจาก G-Form ส่งไปให้ที่บ้านนะครับเป็นชุดสนับ
เก่งมาก
อาจจะเป็นสนับเข่าหรือสนับศอกนะครับเดี๋ยวส่งไปให้นะ
โบนัสระวังโดนหัวพี่นะ ระวังโดนหัวพี่ฟาน รับรางวัลค่ะ สิบสี่ไขได้ที่หนึ่งเลย
โอ้ยสามแชมป์สามแชมป์ โอ้โหเหรียญเต็มกองเลย มีทุกสีเลยไหมลูก ที่หนึ่งน้องโบนัสนะครับที่สองน้องฟ้าที่สามน้องจิมที่สี่น้องมาเวลที่ห้าน้องใบโบ๊ทที่หกน้องพิชชานะครับ
โบนัสเอาอันใหญ่เลยนะขอบคุณครับด้วยนะลูก
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ good boy นะ good boy ทุกคนเลยนะครับ
เอามาแล้วขอบคุณครับ
good boy good girl นะ
ขอบคุณครับ
อ้าวก่อนเฮนะก่อนเฮนะตบมือดังๆพร้อมกันหน่อยตบมือให้หน่อย ยอดมากเลยเยี่ยมเลยนะครับ
จบลงแล้ววันนี้นะคะโบนัสได้แชมป์สองใบเลยใช่ไหมโบนัสโอเคเดี๋ยวนี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบนัสด้วยนะบ๊ายบาย